ก้องภูสิงห์วันนี้เจอใครก้าวหน้า
ครับผม ก้าวหน้าครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
126ครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่วันนั้น
128ครับ
เวทนี้นะไปซ้อมอยู่ไหน
อยู่สิงห์บุรีครับ
กี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
เราฝีมือหรือมวยยังไงสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
คู่ชกเคยเห็นในคลิปไหม
ครับ
ประเภทยังไง
ก็เตะ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
66 67ครับ 20 ปีครับ
ชกมาสักร้อยได้ไหม
30 กว่าครั้งครับ
30 กว่าครั้งล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนน ยอดเสกสรรครับ
อ่ะ ลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
บอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
รักษาศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอสวัสดีครับ ไป
ครับผมก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ก้าวหน้าวันนี้เจอกับก้องภูสิงห์นะเคยปะทะไหม
ครับ ยังครับ
อย่างวันนี้126เลยเหรอ
ครับ
ปกติรอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
123ครับ
อ๋อก็แต่ว่าน้ำหนักมันขึ้นนะโตวันนะอายุเท่าไหร่ปีนี้
17ครับ
เราประเภทยังไงมวย
มวยฝีมือครับ
คู่ต่อสู้
มวยครบเครื่อง
ขอบเครื่องนะเราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อย
หนักไป61
ๆชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
อัน50-60ทีครับ
ประมาณนี้นะสามไฟหลังชนะหมดไหม
ไม่ครับมีสะดุดแพ้ไฟหนึ่ง
ไฟหนึ่งล่าสุดแพ้แล้วชนะ
ชนะครับ
ที่ไหนที่ต่างจังหวัดและที่นี่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
บอกแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่แรก
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟนี้เต็มที่แน่นอน
ขอชุดดีครับโอเค
ครับ